สวัสดีครับ Hornet Cable ครับ คลิปนี้จะมาสอน basic สำหรับมือใหม่ 100% เลยนะครับ ที่จะมาลองเล่นเกม Baldur's Gate นะ ส่วนพวกตัวละครต่างๆในการสร้างเนี่ย เราก็ทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ คลิปนี้จะไม่พูดถึงนะ จะมาพูดถึงการควบคุมหน้าจอปุ่มแต่ละปุ่ม skill ข้างล่างเนี่ย แต่ละอันมีไว้ใช้ยังไงนะครับ การต่อสู้พื้นฐานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ระบบปาร์ตี้เราจะควบคุมมันยังไงนะ เริ่มจาก ขวาบนเลยก่อนนะครับ ขวาบนคือแผนที่นะ อันนี้ก็ พื้นฐานไม่มีอะไรนะครับ จะเห็นจุดเราเห็นกลมๆตรงนี้ก็คือ waypoint นะครับ ไว้สำหรับที่จะวาร์ปไปได้นะในที่ต่างๆ ถ้าเกิดเราไปเจอ waypoint นั้นแล้วนะครับ เหมือนเกมปกติทั่วไป เราสามารถกดเมาส์กลางค้างเพื่อที่จะหมุนจอได้นะครับอันนี้ก็จะไว้หมุนจอ คลิกซ้ายจะเป็นการเดินนะครับ
This way.
ซึ่งเราสามารถมีตัวละครที่บังคับได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด 4 คนนะครับ อันนี้ไม่รวมพวก summon ลูกน้องลูกจ๊อกออกมานะ เป็นตัวละครหลักก็จะมีได้ทั้งหมด 4 คน ซึ่ง นะครับ จะเห็นว่ามันมีอยู่ 2 แบบนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้นะที่เขียนว่า toggle group mode เนี่ย นะครับ ถ้ากรอบเนี่ยมัน ติดกันนะครับ ก็คือเราเวลาเราบังคับตัวใดตัวหนึ่งตัวละครของเราเนี่ยนะครับ แล้วเราเดินเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็จะติดตามเราไปด้วย นะแต่ถ้าเรา กดปุ่มนี้ นะครับบังคับตัวเรา
My faith will guide me.
อีกตัวจะไม่เดินตามมา
Let's try this way.
นะซึ่งสามารถแยกกันได้นะครับ ก็สำหรับ ไว้ใช้สำหรับการส่งตัวละครตัวหนึ่งไปสำรวจที่แปลกๆหรือว่าไว้สำหรับซ่อนเร้นจัดตำแหน่งทัพก่อนจะต่อสู้เนอะเช่นเอาตัวหนึ่ง อ้อมไปด้านหลังค่ายอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็เข้าต่อสู้ตีพร้อมกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น ขั้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนใหญ่ผมก็แนะนำให้ตัวละครติดกันนะครับ กดตัวปุ่มนี้ให้ตัวละครมันกรอบตรงนี้นะครับมันติดกันก็จะได้สะดวกสบายไม่ต้องบังคับแยกนะซึ่งส่วนใหญ่ปาร์ตี้เรา 90% ก็ใช้แบบติดกันเนี่ยแหละเราจะได้เดินกันง่ายๆนะครับอันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะ อันต่อมานะครับเป็นปุ่มที่เขียนว่า Hide Group Hide ก็คือกดปุ๊บ ตัวละครเราจะซ่อนตัวเห็นไหมมันจะย่อๆนะครับ ไว้ใช้สำหรับในการลอบโจมตีคู่ต่อสู้หรือการขโมยของ จากตัว NPC ต่างๆนะครับสังเกตว่าถ้าเราย่อเนี่ยเห็นไหมจะเห็นเป็นรูป ตัวเราจะย่อแล้วก็เราเห็นตัวละไอ้ที่เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันก็จะเป็นรูปพระอาทิตย์แต่ถ้าเราไปในที่ที่มีเงาเห็นไหมดวงพระอาทิตย์ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นสีดำก็จะซ่อนตัวได้ดีขึ้น ส่วน เราก็จะเห็น สายตาการมองของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ขอบเขตการมองเห็นเนอะ ซึ่งถ้าสมมติเราอยู่ในโหมดที่เราไม่ย่องเนี่ย สีแดงการมองเห็นของคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะหายไปนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยไม่ควรจะย่องไปผ่านตรงจุดนี้นะครับเพราะถ้าผ่านไปคู่ต่อสู้ก็จะเห็นเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะย่องผ่านไปสมมุตินะครับผมสมมุติว่า คู่ต่อสู้เรา
I'm ready.
เพื่อนเราคนนี้เป็นศัตรูแล้วกันนะ ผมจะย่องเข้าไป นะตัวผมอันนี้ เราสามารถเลือกบังคับตัวละครแยกอะไรนะผมอันนี้ผมเล่นตัวผม ผมย่องเข้าไป จากข้างหลังนะครับใส่ตัวนี้ นะเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะมีคำว่า attack นะครับเราสามารถที่จะจู่โจมได้หรือถ้าเป็นศัตรูเนี่ยมันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง ที่ชื่อว่า steal ที่แปลว่าขโมยอย่างเงี้ยครับก็เราก็สามารถที่จะขโมยของในกระเป๋าคู่ต่อสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสิ่งของนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้ก่อนเลยนะฮะ จบเรื่องฝั่งซ้ายมือของเราแล้วนะหลักๆตรงนี้ ต่อมา ผมจะพูดถึงตรงนี้นะครับ แถบด้านล่างแล้วอันนี้เป็นตัวละครเรานะเราสามารถกดปุ่ม I มาเนี่ยเพื่อดูค่า stat ของต่างๆ skill ที่เรามีอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวก็อันนี้ยังไม่อธิบายมากนะผมอธิบายทั่วไปการต่อสู้ปุ่มอย่างนี้แล้วกัน โอเคอย่างอันนี้ผมเป็นอาชีพ Warlock นะครับเลเวล1นะ ก็ อันต่อมานี้ก็จะเป็นตัวละครเรามี HP นะครับถ้า HP เหลือ0ถ้า HP เหลือ0จะเกิดอะไรขึ้น ตัวละครเราก็จะล้มลง แต่ยังไม่ตายนะเขาจะเรียกว่า down นะครับ สมมติผมกดตอนนี้ผมจะกดตีใกล้นะมันจะมีตีใกล้กับตีไกลนะครับปุ่มตรงนี้ เราสามารถที่จะใส่อาวุธตีใกล้ตีไกลพร้อมกันได้เลยนะไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธนะครับ นะถ้าสังเกตนะผมกดตรงนี้อีกทีจะเห็นว่าเนี่ย เราถือมีดพร้อมกับคันธนูได้เลย สมมุติผมอยากตีใกล้ผมก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ จู่โจมคู่ต่อสู้ สมมติคนนี้เป็นคู่ต่อสู้เนี่ยพอกดปุ๊บ นะครับอันนี้คือยังไม่ตายนะแม้แต่ HP เหลือ0แต่ถ้า มันจะทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆทุกตานะครับถ้าเกิดเราทอยแพ้3ครั้งเนี่ยตรงสีแดงตรงนี้นะครับ มันจะ ครบ3ครั้งแล้วตัวละครเราก็จะตายจริงๆนะซึ่งแต่ใจจริงเราก็สามารถใช้ใบชุบชีวิตได้แต่ก็ ทางที่ดีเราก็ควรที่จะยื่นมือมาช่วยจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Help อยู่นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Help แล้วก็ดึงเพื่อนขึ้นมาเพื่อนก็จะฟื้นคืนขึ้นมาได้ก็คือแต่เลือดจะแค่1นะครับ อันนี้ผมก็สอนปุ่ม Help ไปเลยแล้วกันนะครับในทีเดียว ปุ่มต่อมา คือปุ่มที่ชื่อว่าปุ่ม Jump นะครับ Jump ก็คือกระโดดนะในบางทีเนี่ยเราคลิกซ้ายไปกดไม่ได้ ทำไมเราไปถึงไม่ได้แต่พื้นที่มันไปได้นะเราก็ให้ลองกดปุ่มคำว่า jump ที่แปลว่ากระโดดดู เนี่ยมันจะไปได้เห็นไหมเราก็คลิกซ้ายปุ๊บตัวละครเราก็จะกระโดดขึ้นไปในที่ต่างๆได้นะ สามารถใช้ได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ อันนี้ก็ตรงตัว แต่ก็จะแจ้งไว้ว่าตัวละครที่ ค่า strength สูง มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายสูงเนี่ยก็จะกระโดดได้ไกลกว่า บางตัวเช่นตัว mage ของผมเนี่ย strength แค่ 8 เอง อาจจะโดดได้ไม่ไกลมาก ถ้าพื้นที่สูงกว่านี้อาจจะกระโดดไม่ได้ อันต่อมานะครับ
Don't waste a step.
จะพูดถึงปุ่ม dip นะครับ dip หรือการลนอาวุธเราเนี่ยไปลนกับ
No more of those wretched things.
อุปกรณ์ ต่างๆ ไม่ใช่อุปกรณ์สิพื้นผิวนะครับ เช่นไฟพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมติเรามีพื้นผิวที่เป็นคำว่าไฟเห็นไหมอันนี้เป็นไฟเนอะมันจะมีคำว่าไฟขึ้นมา เรากดคำว่า dip นะครับ แล้ว ก็
Deadlier than ever.
คลิกเข้าไปในพื้นผิวนั้นๆ ปึ้งอาวุธเราจะเป็นเคลือบ ด้วยไฟแล้ว ก็จะทำ damage ได้สูงขึ้นเห็นไหมมันจะมีคำว่าไฟขึ้นมา แต่มันจะไม่อยู่ตลอดนะ อยู่ไม่กี่ตานะครับ แต่ก็สามารถ dip ใหม่ได้เรื่อยๆนะเนี่ยสมมติอันนี้มันหมดละเดี๋ยว เราเอาไป dip ได้อีกทีทำให้ดูอีกทีหนึ่งตึ้งโอเคนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้กับพิษกับไฟอะไรพวกนี้ก็ลองดูว่าอันไหน dip ได้บ้างนะครับ อันต่อมาเป็นการผลักนะครับ ผลักนี่อันนี้เขาเรียกว่าผลักชุบนะครับ เราสามารถที่จะผลัก
Got a long road ahead.
ตัวละครศัตรูให้ ตกเหวอะไรพวกนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองดู สมมุติ
All's well that ends
ผมอย่างตัวละคร Shadow Heart มี
as it could have.
strength ตั้ง13โอเค ผมจะเอาตัวละครผมเป็น ตัวทดสอบให้ละกัน เพราะ จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ สมมุติยืนดูวิวอยู่
There is work to do.
แล้วจะให้ตัวละคร Shadow Heart เราที่เป็นเพื่อนเรา ลองใช้ skill ผลักให้ดู โชว์ผลัก โอกาส 55% ลงไหมเนี่ย ไม่ได้ เอาใหม่ เอาไปที่กระเด็นหน่อย นี่โหกระเด็นตกลงไปเลยนะ สมมติถ้าข้างหน้าเป็นเหวสูงเนี่ย อาจจะตกลงมาทีเดียวตายได้เลย หรือว่าเป็นเหวที่แบบไม่เห็นก้น เหวเนี่ย ก็ทีเดียวตายไปเลยนะครับ ก็ ดูดีๆ ถ้าคู่ต่อสู้แบบยืนเม่อๆอยู่ริมเหวก็ใช้ shove เนี่ยผลักไปได้เลยนะครับ อันต่อมาก็คือ throw นะครับ throw ก็ คือการโยนสิ่งของที่อยู่บนพื้น
Never a dull moment.
ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเกมนี้โยนได้หมดเลย นะอ่ะ ลองหยิบอันนี้ที่โยนได้ไหมโอ้ยอย่างนี้มันบอกว่าหนักไป
No time to rest.
โยนไม่ได้ monster เราก็ต้องขึ้นอยู่กับ
Wits and blades always sharp.
ความ แข็งแกร่งของตัวละครด้วยนะครับ ถ้าตัวมี strength สูงก็อาจจะโยนได้ผมลองกับตัวนี้สิโยนได้ปะ throw เฮ้ยโยนได้ด้วยเว้ยอ่ะเนี่ยนะครับเราก็คลิกที่ที่เราจะโยนแล้วก็ ว่าเราจะโยนไปไหนนะ แหมตัวนี้ ตัวละคร Shadow Heart เราปาได้นะครับ สามารถทำ damage กับคู่ต่อสู้ได้ หรือมีปุ่มหนึ่งคล้ายๆกัน อันนี้เขาเรียกว่า improvise weapon ก็คือการเอา วัตถุต่างๆในเกมหรือสิ่งต่างๆเนี่ย เอามาใช้เป็นอาวุธนะครับ ก็คือหยิบมาแล้วก็นี่เอาไปทำ damage ต่างๆได้ เช่นหยิบเก้าอี้มาฟาดหยิบอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น advance อย่างหนึ่งนะครับ หรือจะหยิบศพคู่ต่อสู้มาปาใส่ก็ได้นะ อันนี้จะมีจะ คล้ายๆกันนะครับ แต่ throw เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับที่ผมใช้ก็คือจะปาสิ่งของจาก ที่อยู่ในตัวละครที่อยู่ในกระเป๋านะครับ ในกระเป๋าเราเนี่ยไปใส่คู่ต่อสู้มากกว่าสมมุตินะครับ เรากด throw ตรงนี้ แล้วเราอยากปาขวดน้ำไป ใส่ตัวละครผม เนี่ย นี่อันนี้นะครับ อันนี้เราปา miss แต่ถ้าสามารถปาโดนได้เช่นปาหอกปามีดเนี่ย พวกตัวละครเช่นอาชีพ barbarian อะไรพวกนี้ก็จะใช้ throw บ่อย จะทำ damage ได้สูงนะครับ อันต่อมา dash ครับ dash ก็คือ วิ่ง นะครับ วิ่งแบบ รวดเร็วนะครับ ก็คือโดยปกติเนี่ยในตาหนึ่งเราจะมี ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ตาหนึ่งเนี่ย ตัวละครแต่ละตัวก็จะเดินได้ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อย่างตัวเนี้ยเดินได้ประมาณ 9 เมตรกว่าๆนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือไม่ได้แล้วนะครับ สีขาวคือ ขอบเขตที่เดินได้นะครับ เนี่ยตึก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 หมดแล้วเดินไปไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ในกรณีเข้าสู่โหมดต่อสู้นะ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ skill dash เนี่ย สมมุติลองใช้นะครับ จากเมื่อกี้สุดแค่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินได้อีกเท่าตัวเลยนะ เห็นไหม อันนี้คือ skill dash นะ แต่พอเราใช้ dash เนี่ยเราจะเสีย action ไปนะครับทำให้ ในตอนนั้นเราอาจจะโจมตีไม่ได้ หรือใช้เวทต่างๆไม่ได้ เพราะเราใช้ความสามารถนั้นไปกับการ dash นะครับ อันต่อมาคือ disengage disengage ก็คือการถอนกำลังนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราไปยืนติดกับคู่ต่อสู้นะครับ ที่มี เนี่ยสมมติติดกันอย่างนี้นะครับ มันจะถ้าเกิดเรา ถอยออกมาโดยปกติเนี่ย สมมุตินะคู่ต่อสู้จะตีเราได้เลยนะครับ ตีฟรีเลย ก็คือแบบเหมือนสู้ๆกันอยู่เราจะวิ่งหนีเนี่ยเราหันหลังให้คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เอาดาบมาฟันเราได้เลยฟรีๆนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ปุ่มคำว่า disengage เนี่ย เราจะเสีย action point ไปหนึ่งอัน แต่ก็คือเราจะไม่โดนคู่ต่อสู้ฟันนะครับ อันต่อมาก็คือ main hand attack ก็คือ ตีธรรมดานะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก skill ของแต่ละดาบแต่ละอาวุธและก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้บางทีก็ จะมีเขียนคำว่าเนี่ย สมมติ melee ก็คือตีใกล้นะครับ con เดี๋ยวค่อยว่ากันเอา basic ก็แล้วกัน short rest ก็คือใช้ได้ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ cooldown ใช้ไม่ได้เลย จนกว่าเราจะ short rest นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีว่า short rest กับ long rest มันคืออะไร อ่ะ เอาเป็นว่า ถ้าเป็น short rest เนี่ยนานๆใช้ได้ทีหนึ่ง ต่อสู้การต่อสู้หนึ่งใช้ได้ทีหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอาวุธและนะครับ ต่อมา basic อันต่อไปก็คือ เราจะเห็นลูกกลมๆตรงนี้ต่างๆนะครับ Action Point กีมา Action Bonus Action กับ Cantrip แล้วกัน แล้วก็ถ้าเป็นนักเวทก็อาจจะมีตรงนี้ขึ้นมาด้วย แต่เดี๋ยวผมยังไม่พูดถึงนะ เอา basic ก่อนแล้วกัน คือ Action Bonus Action แล้วก็ Cantrip นะครับ Action ก็คือสมมติผมเจอคู่ต่อสู้เดี๋ยวไปลองสู้เลยดีกว่านะ จะได้อธิบายตรงนี้ได้เห็นภาพขึ้นนะครับ เดี๋ยวผม
There's no time to waste.
ควร จะฮิวตัวละครผมก่อนไหม <laughs> short rest เลยแล้วกันนะครับ เราสามารถอธิบาย เรื่องตรงนี้ก่อนเลย
At least things have stayed interesting.
ก่อนจะไปสู้ไหนๆมีเราสู้คนตัวละครระบาดเจ็บเลือดเหลือหนึ่งนะ ด้านขวาตรงนี้ก่อนเลยนะแคมป์ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับ พักผ่อนการพักผ่อนสำหรับเพื่อนๆในปาร์ตี้เรานะครับ จะมีอยู่ 2 แบบก็คือ short rest แล้วก็ long rest นะครับ short rest ก็คือพักงีบพักอะไรแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ได้ 2 ครั้ง แล้ว มันก็จะแล้วเราก็ถึงจะ long rest เพราะถ้าเรา long rest หรือการพักผ่อนแบบนอนข้ามคืนเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ short rest หรือการพักผ่อนงีบได้อีก 2 ครั้ง ก็คือมันจะ reset cooldown short rest นั่นเองนะครับ งงๆอาจจะงงๆ เดี๋ยวลองกดให้ดู
Ah, welcome rest.
ปึ้ง เนี่ยพอใช้ปุ๊บนะครับ เห็นไหมมันก็จะฮิวเพื่อนเราแล้วก็อย่างบาง skill เช่น ที่บอกว่า reset cooldown เมื่อ short rest เนี่ยมันก็จะกลับมาใช้ได้อีกนะครับสมมุติผมใช้
Oh, I'll fill that one later.
2 ครั้งเลย เลือดเต็มแล้ว แต่เราจะกดไม่ได้แล้วนะ เห็นไหมไอ้ลูกกลมๆตรงนี้มันหมดแล้ว เราจะใช้ได้อีกทีคือเราต้อง long rest นะครับ long rest เนี่ยก็คือการนอนข้ามคืน เราจำเป็นต้องใช้ item supply นะพวกอาหารอะไรพวกนี้ทั้งหมด 40 หน่วย ตอนนี้นะครับมันจะมีเขียนว่า 84/40 ก็คือ เรา long rest ได้ประมาณ 2 ครั้งเนื้อใช้ 40 2 ครั้งก็คือ 80 นะครับ ก็คือถ้าเรากดปุ๊บแล้วเราก็เลือกใช้อาหาร อะไรพวกนี้ อันนี้ HP เราจะเต็มเลยแล้วเราก็จะ reset cooldown ที่เป็น long rest แล้วก็ short rest ด้วย แล้วเมื่อเรานอนเสร็จแล้วกลับมาเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ short rest 2ครั้งได้เหมือนเดิมลูกแก้วตรงนี้มันก็จะขึ้นมา2อันนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ
Still breathing,
เราไปลอง
despite everything.
สู้ดูก่อนจะได้อธิบายเรื่อง action bonus action
On my way.
แล้วก็ cantrip นะครับ ไปลุย เมื่อกี้อธิบายมาตั้งนาน คือแค่โหมดสำรวจเมืองเองนะยังไม่ได้สู้นะครับอันนี้ สู้แล้วนะครับพอสู้ปุ๊บจากเมื่อกี้เป็น live เนอะตอนนี้เป็น turn based แล้วนะครับ
Vicious filth.
มันจะเป็น turn การ
Best keep some distance or this'll be a short fight.
ต่อสู้ในเกมนี้จะเป็นแบบเป็นตาตานะครับ ไม่ได้เป็น real time นะอย่างข้างบนนะครับอธิบายเนี่ยข้างบนเลยข้างบนก็คือลำดับการต่อสู้นะอย่างจากซ้ายไปขวานะ ใครอยู่ซ้ายเริ่มก่อนอย่างตัวเมื่อกี้เนี่ย ศัตรูเริ่มก่อนเรานะครับมันก็วิ่งมาแต่ยังไม่ได้ตีเรา แล้วก็มาที่เราและ ตาของเรา เราก็จะรู้ว่าต่อตาต่อไปมันจะมีไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้อยู่นะครับแล้วค่อยมาเป็นตัวละครหลัก Hornet ของผม พอถึงตาเราเนี่ยในหนึ่งตาของเรานะครับ จะใช้ได้ หลักพื้นฐานเลยนะครับ3อย่างนะครับก็คือ1เดิน นะครับเดินในขอบเขตสีขาวที่บอก อย่างที่2ก็คือ action นะครับเราสามารถเลือกที่จะ action ได้ และอย่างที่3ก็คือใช้ bonus action ได้ นะ action เลยก็คือการโจมตีหลักๆเลยเช่นการฟันดาบ การใช้ skill เห็นไหมมันจะเขียนว่าเราจะเห็นว่าอันไหนที่ใช้ action มันจะเขียนเลยว่า action ที่ตรง skill เห็นไหมครับ ส่วนอันไหนที่ใช้ bonus action มันก็จะเขียนว่า bonus action เห็นไหมตรงๆเลยนะครับ สมมุติผม อยากใช้ skill นี้นะครับ Shield of Faith เนี่ย นะ ซึ่งตอนนี้จะเพิ่มเกราะ ให้เป้าหมายของเราก็คือ buff เพื่อนนั่นเองนะครับ สามารถอยู่ได้จนเราพักผ่อนเลย long rest ผมจะใช้ skill นี้ซึ่งเป็น bonus action นะครับ ใส่ตัวละครที่เป็น warlock ของผมซึ่งเป็นสายเวทอ่อนแอมากเกราะน้อย ใช้ไปปึ้งนะครับ
Blood comes easy these days.
โอเค ตัวละครเราก็จะมี ได้ buff และอันนี้ก็คือจะมีไอคอน buff ขึ้นมานะครับแล้วก็เกราะเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นตั้ง14นะ ทีนี้เอาละกลับมาที่ตัวละครเรา เราใช้โบนัสไปแล้วแต่เรายังมี action ได้เรายังสามารถตีธรรมดาได้ถูกไหม เพราะว่าเราที่เราใช้ไปเมื่อกี้คือโบนัสยังเหลือก็คือเดินกับ การใช้ action นะครับผมก็จะลองเดินเข้าไปใกล้ๆคู่ต่อสู้ปุ๊บ เนี่ยถ้ามันมีคำว่า threaten ตรงเนี้ย คือเราประชิดคู่ต่อสู้แล้ว ถ้าตอนเนี้ย เราถอยเรากดถอยมานะ คู่ต่อสู้จะแล้วมีสีแดงๆขึ้นที่ใต้ขาเนี่ย ก็คือคู่ต่อสู้จะตีเราฟรีได้ เราต้องใช้ disengage ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะกันคู่ต่อสู้ตีเราฟรีนะครับ แต่อันนี้เราจะไม่หนีเราจะฟันนะครับ เราก็ให้แน่ใจว่าเราเป็นโหมดตีใกล้นะ แล้วเราก็ จะเอาเมาส์คลิกซ้ายที่คู่ต่อสู้จะมีเปอร์เซ็นต์การตีโดนอยู่นะครับ ตีไป เนี่ยตีไป5 damage นะครับ เลือดคู่ต่อสู้ยังเหลือ5อยู่นะ ก็มันยังไม่ตายนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะเราใช้ action แล้ว bonus action แล้วนะครับ เราก็ควรจะจบตาแล้วก็กดคำว่า end turn มันก็จะไปถึงตาต่อคู่ต่อสู้ตัวต่อไปนะครับ เนี่ยเขาใช้ skill dash ก็คือวิ่งวิ่งวิ่งไกลนะวิ่งไกล ศัตรูก็จะมี skill คล้ายๆเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าเขาวิ่งไกลปุ๊บเขาก็จะตีเราไม่ได้อะมาที่ตัวละครเรา ตัวนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้เป็นมีดเป็นตีไกลนะ อย่าง ตัวนี้ผมจะ ใช้ skill เวทให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างอันเวทอันนี้เป็น action นะฮะผมจะฆ่าตัวนี้ต่อนะครับ Edit Bar ซึ่งอันนี้เป็น skill ที่เขาเรียกว่า cantrip นะครับ cantrip ก็คือเป็น skill ที่ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเสียลูกแก้วพลัง อันนี้ก็จะ advance ไว้นิดนึงเอาเป็นว่าถ้าเราใช้อันที่เป็น cantrip เนี่ยนะครับ เราจะไม่เสียใช้ได้เรื่อยๆแล้วกันเป็นเวทที่ใช้ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่ะผมใช้เวทนี้นะครับ ใช้ใส่ตัวนี้ ตึ้งโห9 damage เลยตายเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราใช้ action ไปแล้วก็จะเหลือ bonus action ถูกไหม เราสามารถดูก็ได้กดคลิกซ้ายดูนะครับ ว่า bonus action เรามีอะไรบ้างก็คือเหลือกินยา เหลือกระโดด เหลือผลักคู่ต่อสู้ หรือ dip weapon ที่อธิบายไป สมมุติผม อยากลองผลักคู่ต่อสู้ให้ไปไกลๆ โดยใช้ bonus action นะลองดูที่ผลักได้ปะ เอาผลักไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้เราก็หมดแล้วนะฮะ action กับ bonus action หมดแล้ว แต่จริงเรายังเดินต่อได้ แต่ถ้าเราเดินเนี่ย เราจะโดนคู่ต่อสู้ตีถูกปะ ซึ่งเราก็ไม่ควรจะโดน ไม่ควรจะเดินนะครับ ยกเว้นเราใช้ skill disengage หรืออะไรเงี้ย หรือ skill อื่นๆที่ใช้ว่าใช้หลบหนีจากการที่คู่ต่อสู้มากดดันเราระยะประชิดนะครับ อ่ะ ก็ จบ turn ไปนะครับ เริ่มตาใหม่อ่ะตาของเพื่อนเราแล้ว เราจะลองใช้ skill อื่นบ้างละกันเช่น Guiding Bolt นะครับ อย่างอันนี้ใช้ action กับลูกแก้วเวทนะ ใครลังงงเรื่องแก้วเวทผมทำคลิปไว้นะครับ อธิบายเรื่อง spell slot นะครับ เรื่องการใช้เวทมนต์อยู่ในช่องผมนี่แหละนะครับ ไปกดดูได้นะ อันนี้ผมใช้แบบ skill รุนแรงหน่อยเลย เพราะว่าคู่ต่อสู้ประชิดแล้ว หรือจะใช้ใส่คู่ต่อสู้ระยะไกลดี เอ๊ใช้ใส่ตัวใกล้แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเวทแรงหน่อย โอ้โห ตีติด critical hit ทีเดียวตายเลยนะ โอเค พอติด critical hit ปุ๊บ เราก็อาจจะ ถอยมาหน่อยแล้วกันนะครับ เราเน้นยิงไกล โอเค จบตาเราก็กด end turn นะครับ จริงๆก็เหลือ bonus action แต่ก็ ปล่อยไปก็ได้ อ่ะตาคู่ต่อสู้เรา โห มาแค้นอะไรตัวนี้มากวิ่งเลยผ่านตัวละครผมไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ ผมก็เหมือนเดิมนะ ตานี้หนึ่งตาของเรา เราก็ต้องใช้ action นะครับ เราเป็นสายตีใกล้เราชอบอยู่แล้ว ใช้ skill นี้ใส่ ปึ้ง อ่ะ6 damage นะครับ เราก็อาจจะเหลือเพิ่มเราอาจจะกระโดดขึ้นไปข้างบนก็ได้ นี่ เพราะเป็น bonus action ถูกไหมฮะ เรายังใช้ได้อยู่ นี่จริงๆหนีขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยล่ายังได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ที่สูงเนี่ยก็จะได้เปรียบในการทำ damage นะครับ เพราะเราอยู่ที่สูงกว่าอะไรเงี้ย อ่ะจบตานะครับ อ่ะมาที่ตาของเราเรา ลองใช้ skill อื่นเนาะถ้าระยะประชิดเนี่ยพวกเวทมันจะ สู้ยากหน่อยอ่ะเราตีใกล้ไปนะครับ โอ้โห ติด cri 2 อัน
Perhaps our survival isn't such a distant prospect.
เรียบร้อยครับ พอจบตาหนึ่ง
I've a lot on my mind.
เราก็
And, well,
พอเราฆ่าศัตรูหมดนะครับ
in it.
มันก็จะเข้าสู่โหมด ออกจากโหมด turn-based แล้วนะครับ
Light on my feet.
อ่ะเรามา ดูการเก็บของแล้วกันคลิกเราสามารถคลิกซ้าย เพื่อเก็บของ ได้นะครับ อ่ะอย่างนี้เราลองคลิกซ้ายนี่ดูเนี่ยเราก็เมาส์ไปวางดูได้ ขวาล่างก็จะเป็นของราคาที่ขายได้อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ double click อ่ะเก็บเข้ากระเป๋าเรา เราสามารถมี trick อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ อย่างอันนี้ผมกดที่คีย์บอร์ดนะ alternate ค้างไว้ มันจะขึ้นเลยว่ามีอันไหนที่เรากดได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ทุกอย่างนะที่มันจะขึ้นบางทีพวก ด่านต่างๆพิเศษ พวกคันโยกพิเศษอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่มีเราต้องไปดูด้วยตาเองนะครับอย่างอันเนี้ยถ้าเรากด alternate ค้างไว้แล้วมีคำว่าดาวอยู่เนี่ย ก็คือเรายังศพนี้เรายังไม่เคยดู ถ้าเราเคยดูแล้ว
A good hero.
มันจะไม่มีดาวนะครับอ่ะ ผมลองกดให้ดูแล้วกัน เนี่ย เจอตังเห็นไหม แล้วก็ มีอันไหนอีก มีอันนี้ ได้ตังอีกแล้วนะครับ โอเค เราสู้ชนะไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูว่าแต่ละ item เวลาสู้เนี่ยมันใช้อะไร อย่างอันนี้ใช้การกินยาเนี่ยใช้ bonus action นะ ก็คือเราสามารถที่จะฟันคู่ต่อสู้แล้วอีกมือหนึ่งก็ดื่มยาไปด้วยได้ในตาเดียวนะครับ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ long rest ผมจะลองกด long rest ให้ดูนะครับ พอเรากดปุ่มนี้แล้วกดคำว่า long rest ก็คือเราจะพักผ่อนข้ามคืนแล้ว อ่ะเราก็จะมาอยู่ที่แคมป์ไฟของเรา เราก็จะมีเพื่อน ตัวเราและ
My face protects me.
ตัวเพื่อนในปาร์ตี้เรานะ ครับ
I'm still alive,
ก็จะมาอยู่ ในแคมป์ไฟ
so that's progress.
ซึ่งเราจะกดพักได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ อยู่ในโซนที่เราปลอดภัยเนอะก็คือใน map ตรงนี้มันไม่เป็นสีแดง ถ้ามันเป็นกรอบสีแดงอยู่เนี่ย เราจะ rest ไม่ได้หรือพักผ่อนไม่ได้นะครับอพอเรามาที่แคมป์เราแล้วเนี่ย ในแคมป์เรามีสิ่งที่อยากแจ้งก็คือมันจะมี สิ่งที่เรียกว่า หีบสมบัติ เฉพาะของเรา อยู่ไหนวะอันนี้เขาเรียกว่า Traveler Chest นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเอาของที่เราเก็บไว้เนี่ย มาใส่ไปได้ ก็คือมันจะไม่หาย สมมุติเรามีบางชุดหรือบางไอเทมหรืออย่างของบางอย่างที่ยังไม่อยากพกติดตัวไว้ใน กระเป๋าเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้2วิธีคือคลิกขวาแล้วก็กด send to camp นะครับ สมมุติผมไม่อยากใช้อันนี้ละ ผมกด send to camp ปุ๊บ ของที่เรา send to camp จะมาอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถที่จะ <coughs> เอามาย้ายไปย้ายออกได้นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้แล้วก็ กลับมาสู่การพักแคมป์ของเรานะครับ เมื่อมาถึงแล้วให้เรากดคำว่าไปกดที่แคมป์ไฟของเรานะครับ มันก็จะ บอกว่าให้เรา ใช้อาหารนะครับ ให้ครบ 40 หน่วยนะเราสามารถที่จะกระจายกันกดก็ได้ นะครับ เอาให้ครบ 40 ถ้าพอดีก็จะดีที่สุดสมมุติผมใช้อันนี้เลย 40 พอดีนะครับ แล้วกด full rest
Calm night is a mercy,
ตัวละครเราก็จะ
yet your eyes refuse to stay closed.
นอนพักผ่อนนะ พอนอนพักผ่อนปุ๊บ HP ก็จะเต็ม
Every time they flicker shut, the tadpole seems to twitch behind them.
แล้วก็ พวก cooldown skill ต่างๆ
Dragons, Gith, and the hells themselves have come after you.
ก็จะ reset cooldown หมดทั้ง short rest แล้วก็ skill นะครับ
Yet it is this creature that lingers in your skull.
มันก็อาจจะมีอีเวนต์ต่างๆ เช่นต้องไปคุยกับเพื่อนนะครับ เกมนี้จะเป็นการทอยลูกเต๋า
You focus, you cannot. It is a minor victory,
โอเคผมจะ
but enough to soothe you to sleep.
skip cutscene ไปแล้วกัน โอเค กลับมานอน พอนอนตื่นมาปุ๊บ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร นะครับ สักครู่นะ คราวนี้ใช้คอมเก่าอัด โอเค กลับมาแล้ว อาจจะสังเกตว่า skill ต่างๆ spell slot อะไรต่างๆ cooldown ไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ short rest ได้ด้วยนะ แต่อันนี้เรายังอยู่ในแคมป์อยู่เราต้องกดคำนี้ แล้วก็กดคำว่า leave camp นะครับ ออกจากแคมป์ไฟ ตัวละครเราก็จะ กลับไปในแผนที่ ตัวเกมหลักนะครับ
No time to rest.
อย่างเมื่อกี้เรามาอยู่ตรงนี้จากตอนก่อนแคมป์ถูกไหมเราฆ่าหัวสมองไป
Over, then through.
ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ basic เดี๋ยวผมจะเจอกล่องพอดีเดี๋ยวลองกระโดดไปเปิดกล่องให้ดูแล้วกัน ไม่รู้มีอะไรในกล่อง ปุ๊บ อ๋อมี อาวุธเป็นพวก Simple Toxin ไว้เคลือบอาวุธนะครับการต่อสู้ซึ่งอันนี้ก็จะ advance แล้วคลิปนี้เราจะสอน basic นะครับใครอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมก็ ดูได้ใน channel ผมนะ อธิบายคำศัพท์เฉพาะ ต่างๆสอนอาชีพต่างๆเช่นตอนนี้ก็ทำไว้ ไม่กี่อันแหละแต่ก็มี สายบู๊ก็คือ Barbarian Berserker นะอันนี้เป็นตัวละครหลักผมที่ผมเล่นน็อกเกมเลยดีมากนะ สำหรับใครอยากได้แท้งหรือทำ DPS ระยะใกล้ก็ไปดูนะครับวิธีการเล่น Berserker ได้ใน channel แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Wizard ก็เป็นแนะนำ skill กด skill ให้ดูเลยนะครับแล้วว่าแนะนำควรจะอัพ skill อะไรในแต่ละเลเวล ครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับพื้นฐานนะครับพื้นฐาน อันนี้พื้นฐานในการต่อสู้แล้วก็หน้า interface นะครับถ้า ชอบอย่างไรก็ไลค์หรือว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรสอนเรื่องอะไรที่ยังไม่มีใน channel ผมก็เม้นไม่บอกได้นะครับ จะทำคลิปเรื่อยๆเลยนะใน Baldur's Gate นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ